ครับสวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเอนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เลี้ยงตุ๊กค่ะ พบกับเราทั้งสองคนในรายการนักปฏิบัติธรรมเค้าคุยกันนะคะ สวัสดีพี่เลี้ยงเองค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ตุ๊ก วันนี้คุยกันเรื่องอะไรดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าแล้วนะคะ อยากมีผิวประสาทสัมผัสดี
ครับผมพี่เลี้ยงเอนะครับ
ให้ใช้ผิวสัมผัสที่เป็นกุศลบ่อยๆค่ะ
ค่ะสวัสดี
พี่เลี้ยงตุ๊กค่ะ
อืม เราจะทำไงดีครับอยากมีผิวสัมผัสดีๆ อี พีก่อนๆเราก็คุยกันเรื่องตาหูอะไรกันแล้วใช่ไหมเออคราวนี้ผิวสัมผัสดีๆคราวนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนครับว่าลักษณะของ
อืม ใช่
ผิวสัมผัสที่ดีๆเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
เราจะทำไงดีครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ค่ะ ได้ยินแล้วค่ะ ได้ยินไหมคะ
ครับได้ยินอยู่ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
โอเค
อ่าคราวนี้ ฮัลโหลได้ยินไหมครับเราต้องมาดู
ค่ะได้ยินแล้วค่ะ
ลักษณะก่อนนะครับว่า คราวนี้เราต้องมาดูลักษณะ
ได้ยินไหมคะ
นะครับได้ยินอยู่ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
โอเค
อันนี้ลักษณะของตรงกันข้ามกันกับที่ผิวสัมผัสไม่ดีเนี่ย คนที่ผิวสัมผัสดีเนี่ยลักษณะของเขาก็คือ อ่าโดนความร้อนโดนความเย็นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาก็ เขาก็สามารถที่จะ ได้ยินอยู่ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
โอเค อืม
อ่า
มันจะรักษาหายไวประมาณนี้ไหมคะ
อ่ะคือเขาก็สามารถที่จะรับสัมผัสเหล่านี้ได้แม้แค่อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงแค่เล็กน้อย
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้ถ้า ถ้าคนที่ตรงกันข้ามกันมีไหมครับที่ผิวสัมผัสเขาสัมผัสรับสัมผัสอะไรไม่ได้เลย
อืมนี่เหมือนกันนะคะ
เอออย่างเช่นเป็นโรคอะไรบ้าง
ที่เขาเรียกเหมือนอะไรนะแพ้แพ้ภูมิตัวเองอะค่ะที่มันจะเป็น เหมือนเหมือนเหมือนหนังมันโดนความร้อนโดนแดดไม่ได้ หรืออีกกรณีหนึ่งเห็นบางคนที่เขาเป็นเหมือนเขาจะเรียกว่าคล้ายๆสะเก็ดเงินนะคะ
อืม
อ่าอันนั้นนะคือนิดนิดนึงก็คันเหมือนเป็นภูมิแพ้ในตัวอะไรเงี้ยค่ะอืมมันจะเป็นหลายมันเป็นภูมิแพ้แพ้ภูมิเห็นเขาเป็นแบบหลายแบบ
อืม
แต่ว่าคือเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะผิวเกี่ยวกับผิวเลยโดยตรงค่ะ
หรือเป็นเขาเรียกเป็นอัมพาตก็ได้ใช่ไหมอัมพฤกษ์พวกเนี้ยไม่คือ
ค่ะ
ไม่รับรู้อะไรเลยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
อืม คือแบบอ่าคือเขาไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม คราวนี้ถ้าลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับว่ามันมีผลเวลาผิวสัมผัสเนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือเอาไว้ จับความร้อนความเย็นความตึงความ อ่าความตึงความหย่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเอออย่างที่อย่างอย่างเช่นอย่างเช่น
ค่ะ
อ่าอย่างเช่นเขาเรียกอะไรนะอืม เวลาเราโดนลมแรงๆเห็นไหมมันจะมีความตึงใช่ไหมอ่าความหย่อนหรือว่า
ใช่ค่ะ
อ่าอาจจะโดน ผิวนุ่มนวลผิวขรุขระอะไรเงี้ยใช่ไหมเออคือมันจะสามารถที่จะรู้สึกสิ่งเหล่านี้ได้ นะครับอ่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นถ้าท่านที่เดินจงกรมบ่อยๆที่เธออ่าที่ถอดรองเท้าเดินอย่างเงี้ยเวลาคุณเหยียบไปตามพื้นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับว่าคุณจะสามารถรับรู้สัมผัสเหล่านั้นได้ เห็นไหมความตึงความหย่อนอย่างเช่นน้ำหนักตัวเรากดไปเนี่ยเขาจะรับรู้สัมผัสสิ่งเหล่านั้นได้
ค่ะ ค่ะ
อ่านอกจากสัมผัสสิ่งเหล่านั้นได้เสร็จแล้วเนี่ยเขายังสามารถที่จะรับความร้อนความเย็น ที่สัมผัสได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอืม นะครับคราวนี้คนที่ตรงกันข้ามกันเนี่ย ไม่รับรู้เลยเลย ก็มี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรเงี้ยคือมันไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าคราวนี้ถ้าเรา จะสร้างกุศลที่ทำให้ผิวสัมผัสดีๆเนี่ยทำไงดี
อืม
นวด
มันก็ต้อง
นวดนวดให้พ่อให้แม่ได้ไหมให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายคนแก่
อืมมันก็ถือว่าเป็นการสัมผัสเหมือนกันใช่ไหมคะแบบ
หรือถ้าเป็นทางอ้อมๆก็เกี่ยวกับสัมผัสสัมผัสก็อย่างเช่น อะไรบ้างอะที่เกี่ยวกับสัมผัส ผิวสัมผัส พวกครีมกันแดดครีมพวกนี้ก็ได้ใช่ไหมเออมันทำให้ผิวมันนุ่มนวลดีขึ้นได้ใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ หรือเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำความสะอาดก็ได้ใช่ไหม สบู
อืมค่ะ
่ พวก เกี่ยวเกี่ยวกับที่ผิวกายใช่ไหม เออ
ค่ะ
ใช่ไหมพวกสบู่ครีมพวก ครีมอาบน้ำอย่างเงี้ยใช่ไหมเออทำให้ผิวกายสะอาดแล้วมันสามารถที่จะรับสัมผัสเหล่านี้ได้ค่อนข้างดีขึ้น ใช่ไหมหรือครีมกันแดดอย่างเงี้ยเออมันก็สามารถที่จะโปรเทค
ใช่ค่ะ
ผิวสัมผัสได้ใช่ไหมครับ อืม
ค่ะ
เคยไหมครับแบบเราไม่ทาครีมกันแดดแล้วออกไปตากแดดแล้วผิวมันไหม้โอ้ยพอมันไหม้ มันแสบไปหมดเลย
ใช่ค่ะแสบ
มันแสบผิวแล้วแบบ แสบแล้วพอเราเริ่มหายเป็นไงครับมันเริ่มคัน
ใช่ค่ะ
มันยิบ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 คันไปหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราสามารถสร้างกุศลโดยที่ไม่ใช้ผิวสัมผัสของเราเนี่ย ไปสัมผัสผิดที่ผิดทาง
อืมใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมเอออย่างเช่นเราก็แบบโอ้โหชอบเหลือเกินชอบลูบไล้ส่วนนู้นส่วนนี้ผิวสัมผัสถูกต้องไหม
ค่ะ
เออ
ค่ะ
นะครับ ก็ถ้าเราไปสัมผัส ถูกทิศถูกถูกถูกคนก็ไม่มีปัญหาอย่างเช่น ทิศเบื้องหลังอย่างเงี้ยเออภรรยาสามีอย่างเงี้ยใช่ไหม เออหอมแก้มก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หอมแก้มลูกก็ได้ใช่ไหมหอมแก้มพ่อแม่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่หอมแก้มเพื่อนก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ใช่ไหม
ค่ะ
หอมแก้มกิ๊กนี่ไม่เหมาะสมเลยใช่ไหม เออเห็นไหมคุณก็ไป
ค่ะอันนี้ไม่ใช่เลย
รักษาสิ่งเหล่านี้ให้ดีใช่ไหม เออมันก็ทำให้ผิวสัมผัสมันดีได้
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้ว นรกที่เขาออกแบบมาสำหรับผิวสัมผัสโดยตรงเนี่ย ที่ทำผิดศีลเกี่ยวกับพวกผิวสัมผัสมาโดยตรงเลยพวกนี้เขามีอยู่แล้วอยู่ขุมหนึ่ง ทราบไหมครับแชทว่าขุมนั้นเขาชื่อว่าขุมอะไร มันมีนรกอยู่ขุมหนึ่ง ออกแบบมาสำหรับผิวสัมผัสโดยตรงเลย ใครตกขุมนี้ไปเนี่ยโอ้โหสบายมาก
<chuckles>
อืม ทราบไหมครับ อืม อ่ะ ระหว่างที่ตอบคำถามกันก็เดี๋ยวเราก็มาต่อกันก่อนว่า เออ มันมีกุศลทำอะไรบ้างที่แบบ ที่ทำให้แบบผิวสัมผัสดีๆ มีอะไรอีกเนี่ย
อืม
อัน อันนี้ก็ใช้ได้นะ อย่างเช่นพวกครีมล้างหน้าอะไรพวกเนี้ย เออ อย่างนี้ก็ใช้ได้ หรือ after shave ก็ได้ อย่าง อย่าง อย่างของผู้ชายเวลาเขาโกนหนวดเสร็จ หรือเขาอะไรพวกเนี้ยกันคิ้วกันหน้าอะไรเสร็จอะไรเงี้ย เออ สามารถใช้พวก after shave พวกเนี้ย มันช่วยได้ ฆ่าเชื้อได้ ทำอะไรพวกเนี้ย เออ ใช่ไหม อย่างเช่นอุปกรณ์ฆ่าเชื้อเพราะใน
อืม ค่ะ
ใน after shave มันจะมีพวกยาฆ่าเชื้อได้ มีแชทถาม
ค่ะ
อ๋อ นี่มีคนตอบถูกแล้ว นรกที่เขาออกแบบมาสำหรับผิวสัมผัสโดยเฉพาะก็คือ นรกที่ชื่อขุมว่าฉิมพลีนะครับ ฉิมพลีนรก ขุมนี้นี่สามารถที่จะ
ค่ะ
อ่า คนที่ อ่า เขาเรียกว่าไปคบชู้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเน้นที่อะไรครับ ผิวสัมผัสกันเป็นหลักถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เคล้าคลึงอะไรของคุณสัมผัสส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรของคุณถูกต้องไหม บางทีก็อาจจะไม่ได้ใช้มือก็ใช้
ค่ะ
ใช้ ใช้อย่างอื่นก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออใช้แก้มก็ได้ ใช้จมูกก็ได้ ใช้ลิ้นก็ได้ในการสัมผัสของเหล่านั้นใช่ไหม อืม เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เวลาที่ตกนรกขุมเนี่ย อ่ะ อย่างเช่น อ่ะ เวลาคุณตกนรกขุมเนี่ย คุณจะผิวสัมผัสคุณจะแย่ไปเลย ถูกต้องไหม
ค่ะ
เออ ใช่ไหม พอเวลาคุณไปจับมือคนที่ไม่ควรจะจับเนี่ย ไปจับกิ๊กหรือไปจับชู้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม คุณก็จะจับแล้วคุณก็ อื้อหือ รู้สึกมีความสุขเหลือเกิน ฟินเหลือเกินใช่ปะ เพราะนั้นเวลาพลิกกลับตรงกันข้ามกันเนี่ยครับ
ค่ะ
มือคุณก็ถูกพวกอะไรที่เป็นรอยที่มัน
เป็นรอยเป็นแผล
มันตรงกันข้ามกันกับความฟินความนุ่มนวลของคุณก็เป็นไงครับ
อืม
มันก็คือรอยบาดหรือรอยกรีดอย่างนี้ใช่ไหม อย่างเช่นอะไรกรีดได้บ้างครับ
ใช่ค่ะ อืม มีด
มีด หนามของมีคมอะไรถูกต้องไหม
ใช่ หนาม ของมีคม
กรงเล็บก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะใบ
ฟันก็ได้ ฟันของสัตว์เหล่านั้นในการ แต่ว่าไม่ได้ทำให้แบบมัน มัน มันโบลงไปหรือมันฉีกขาดใช่ไหม แต่ทำให้มันรูด ทำให้มันครูดลงไป ทำให้ผิวสัมผัสมันเสีย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะเป็นรอย เป็นรอย เป็นแผลถลอกบ้างเป็นแผลลึกบ้าง
นะครับเพราะฉะนั้น นรกขุมเนี่ย เขาจริงๆแล้ว อ่า เขาเรียกว่านรกหงามนิ้วเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ต้น ต้นงิ้วอย่างเดียวนะครับ แล้วให้คุณปีน แต่จริงๆอ่ะมันเดินไปเป็นพงหนามครับ เป็นพงหนามเพื่อที่จะให้คุณถูกขีดถูกข่วนตามส่วนที่คุณทำมา สมมุติถ้าคุณใช้หัวเป็นไงครับ
อืม
มันก็จะเป็นพงที่แบบคุณเดินแล้วแบบหัวคุณโดนไปเรื่อยโดนโดนโดนบ่อยๆ ถ้าคุณใช้มือเป็นไงครับ
ค่ะ
ก็
มันก็โดน
โดนมือใช่ไหมส่วนใหญ่จะโดนมือ
ค่ะ
ข้างไหนถนัดข้างไหนคุณก็โดนข้างนั้นไป หรือลักษณะเออใช่ใช่อย่างเล็บข่วนก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมหรือใช้ลักษณะของอะไรที่จิกก็ได้ใช่ปะ
ค่ะ
อืม คูดเนี่ยลักษณะมันเป็นคูดใช่ไหม คูดทำให้แบบผิวสัมผัสมันตรงกันข้ามกับนุ่มนวลก็คือ หยาบกระด้างเงี้ยใช่ไหม
อยากก็ได้ค่ะ
ผิวแข็งแข็งอะไรเงี้ยใช่ป่ะวัตถุแข็งแข็ง นรกขุมนี้เขาก็จะเน้นกันเรื่องที่พวกนี้ยิ่งคุณไปโฟกัส เรื่องอะไรตรงนั้นคุณก็โดนตรงนั้น นะครับ แต่ถ้าคุณรักษาสิ่งเหล่านี้ดีเป็นไงครับผิวสัมผัสของคุณเนี่ยมันมันจะเซนซิทีฟเกี่ยวกับของพวกนี้ค่อนข้างเยอะค่อนค่อนข้างได้ไวใช่ไหม นะครับ
ค่ะ
มีคนก็ถามมาในแชทว่าปิดทองเนี่ยทำให้ผิวนุ่มนวลดูได้ไหม ผิวดีได้ได้ไหม ถ้าลักษณะเนี่ย ถ้าทำเป็นพวก เป็นเครื่องพวกประทินผิวอะไรอย่างงี้พวกเนี้ย ผมว่าอันเนี้ยน่าจะได้ผลดีกว่า ถ้าลักษณะอ่าถ้าเราโฟกัสที่อ่าสมมุติถ้าเราไปถวายพระพุทธรูปเนี่ยพอแล้วสิ่งที่ได้กลับมาต้องเป็นอะไรครับไม่ได้กลับมาเป็นคนใช่ไหม ก็ต้องกลับมาเป็นโลหะเป็นวัตพระพุทธรูปหรือรูปปั้นต่างๆใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเราไปโฟกัสที่ในการทำผิวซ่อมแซมผิวทำให้ผิวพระพุทธรูปดูดีอย่างเงี้ยโฟกัสหรือเจตนาในการทำที่ผิวอย่างเงี้ยได้อยู่
ค่ะ อืม
นะครับก็อันนี้ส่งก็สามารถมาส่งผลให้ผิวคุณดีได้นะครับ
ค่ะใช่
นะครับอันนี้ก็ได้อยู่คราวนี้ใน เอ๊ผมคุ้นๆอยู่ในพระไตรปิฎกน่าจะเคยพูดถึงเรื่อง เรื่องนี้ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแต่ว่าผมยังนึกไม่ออกนะครับ เคยเคยเห็นได้ยินแบบแวบๆมาอยู่นะครับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับการปิดทองอะไรเงี้ยแล้วก็มีผลกับผิวผิวพรรณอะไรเงี้ยผิวสวยดังเหมือนทองอย่างเงี้ย ก็มีอยู่นะครับอันนี้
ค่ะ
เออคราวนี้เดี๋ยวผมมีเรื่องในพระไตรปิฎกมาเล่าให้ฟังสักหนึ่งเรื่องนะครับว่าการที่พระพุทธเจ้าท่านมีผิวสัมผัสที่ดีเนี่ยรู้ไหมว่า รูขุมขนของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย หนึ่งรูขุมขนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะครับ เอออันนี้ผมไม่แม่นละโอเคคราวนี้ เดี๋ยวผมขอยกยกย่อไปก่อนแล้วกันนะครับ อ่าคราวนี้เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีรูขุมขนเนี่ยไม่เหมือนกันกับของพวกเรานะ คือออกแบบมาพิเศษมากเลย
อืม ค่ะ
อันเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดหนึ่งรูของท่านน่าจะมี เออเขาเรียกอะไรนะพระอุณาโลมหรือขนแค่เส้นเดียวมั้ง อันนี้แต่ผมจำไม่ได้แล้วแต่คนปกติเนี่ยจะอาอาจจะลูดลงล่างนะครับแต่อันนี้ผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ อันนี้ ถ้าเราย้อนกลับไปดูในอดีตกรรมที่มาแต่งให้แบบ ผิวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นผิวที่ดีท่านบอกว่าผิวของท่านเนี่ยแม้แต่ฝุ่นเนี่ยก็ยังจับไม่ได้เลย ฝุ่นเนี่ยไม่สามารถที่จะเกาะติดอยู่บนผิวได้แสดงว่าเป็นไงครับรูขุมขนท่านแบบละเอียดมากเลย
อืมค่ะ
ละเอียดลงไปแสดงว่าเซ็นเซอร์เยอะมากเลยถูกต้องไหมประสาทสัมผัสเยอะมากเลย
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูในพระไตรปิฎกนะครับ เวลาที่พระพุทธเจ้าท่านจะทำทำทำทานเนี่ย ท่านทำด้วยความเคารพจริงๆอย่างของเราก็เป็นไงครับเราก็นิมนต์พระไหว้เสร็จแล้วเราก็เอาของใส่แล้วก็แยกย้ายพระท่านกลับไปของท่านเราก็ไปตามทางของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับสมัยเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยพอท่านจะทำทานแบบนี้นะครับท่านจะนิมนต์พระให้นั่งสมมติถ้าท่านอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยเออ ท่านก็จะปูผ้าให้นั่งเลย ก่อนที่จะขึ้นไปนั่งเสร็จปุ๊บท่านทำไงไหมล้างเท้าก่อน
อืม
ล้างเท้าเสร็จเช็ดให้แห้ง เช็ดเสร็จปุ๊บเอาเอาน้ำมันทาผิวทาให้ ทาให้เนียนทาให้ดีเลย แล้วก็นิมนต์ขึ้นไปนั่ง
ค่ะ อืม
อืมเพราะนั้น กรรมที่ท่านแต่งมาเกี่ยวกับทาผิวเห็นไหมพอเรามาส่งผลเป็นไงผิวท่านดีแล้วท่านรักษาศีลข้อสามได้ดีด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมผิวยิ่งมาส่งผลดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
อืมอันนี้นะครับ แต่คราวนี้นอกจากการที่เราใช้วัตถุทานสิ่งเหล่านี้นะครับคุณต้องรักษาศีลเกี่ยวกับผิวสัมผัสให้ดีด้วย ถ้าคุณมีวิบากเกี่ยวกับผิวสัมผัสมามันจะตัดรอนทำให้ผิวคุณก็ไม่ค่อยดีไปด้วยถูกต้องไหม
ค่ะใช่ค่ะ
บางคนผิวกระดำกระด่างเป็นไงครับเพราะบางบางหรือบางคนผิว ผิวผิวดำผิวแดง เพราะอะไรเลยทราบไหมเออผิวแดงนี่เกิดจากกรรมอะไรทราบไหม ทราบไหมครับแชท เดี๋ยวเฉลยก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่ผิวดำผิวแดงเนี่ยเกิดจากลักษณะของโทสะ ถ้าคุณลองไปสังเกตคนที่โทสะขึ้นเป็นไงครับ
ใช่ค่ะ
เลือดมันจะขึ้นหน้าถูกต้องไหมแดงหน้าทั้งตัวเลยถูกต้องไหม
เลือดมันจะขึ้น ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้ก็ผิวแดงลักษณะของผิวดำผิวแดง
ใช่ค่ะ
อย่างที่สองก็คือประเภท สุรา พวกดื่มสุราเป็นไงครับ
อืมค่ะ
ดื่มธาตุไฟไปหน้าแดงหัวแดงเต็มไปหมดเลยใช่ไหม อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ พวกนี้ก็วิบากกรรมมาก็เป็นไงครับ หรือบางคนเนี่ยเอาหน้าหรือเอาผิวของเราเนี่ยแต่งหน้าเป็นไงครับ แทนที่จะไม่ได้ไปสัมผัสกับคนอื่น สัมผัสผิดคนอะไรเงี้ย สัมผัสกับกิ๊กอะไรเงี้ยใช่ไหม บางคนแต่งหน้าเอาผิวเอาของไปโชว์
ค่ะ
โชว์เพื่อที่จะเรียกเช็คเรตติ้งก็มี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เอาหน้าแต่งหน้าไปโชว์ โชว์คนอื่นเนี่ย หวังให้หวังผลให้เขามาชอบเราเงี้ย เราจะได้แบบ ชอบเขาได้อะไรเงี้ย ทั้งๆที่เราก็มีแฟนอยู่แล้ว มีอะไรอยู่แล้วใช่ไหม ลักษณะแบบเนี้ยหน้ากระดำกระด่างเละเทะไปหมดนะ
ค่ะ
แพ้ แพ้บางที แพ้ผิว แพ้สัตว์แมสัตว์ แพ้แมลงอะไรเงี้ย เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อืมใช่ค่ะ
หรือแม้แพ้เกสรดอกไม้ แพ้ขนสัตว์อะไรเงี้ย ก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
คันไปหมดนะใช่ไหมครับ พวกนี้ นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ ก็ ถ้าจะรักษาผิวดีๆเนี่ย เราจะต้องลักษณะ สร้างกุศลเหล่านี้ให้อย่างต่อเนื่อง เห็นไหม คนที่เขาเมตตาเป็นไงครับ ผิวพรรณผ่องใสใช่ไหม แล้วคุณก็ต้องฝึกนั่งสมาธิมั่ง ถูกต้องไหม ของพวกนี้มันจะทำให้จิตเราเย็นลงใช่ไหม
ค่ะ
ทำให้ผิวพรรณดี
ค่ะ
คนนั่งสมาธิบ่อยๆ ส่วนใหญ่ผิวพรรณค่อนข้างดีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะ นะครับ โอเค ก็วันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลาเท่านี้แล้วเนาะ
ค่ะ
พี่ตุ๊กมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อืม ไม่มีค่ะ
อ่ะ ไม่มีก็เชิญครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการนะคะ วันนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมถามคำถามตอบคำถามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคผ่านเลขบัญชี คิว อาร์ Code YouTube Member และ YouTube Thanks สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ